สวัสดีครับผม เอฟซีรถไถฟอร์ดครับพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวกินแล้วก็มาเบิ่งอาจารย์ใบรถไถฟอร์ดครับผม โอ้ ไถนาฝีมือขั้นเทพครับผม ประสบการณ์ก็หลายครับผม เพิ่นผู้ใบนี่ โอ้ย ระบบการทำงานของเพิ่นผู้ใบนี่ถือว่าจังซี่เลยเด้อครับผม ลาวเฮ็ดเป็นเบิดครับพี่น้อง มาเลย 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 จวดอย่างเดียวเฮามื้อนี้ โอ้ ระวังสายไฟเด้อ ระวังสายไฟ ระวัง ระวัง ผ่าน ผ่านเลย โอ้ย ปีนี้ติดคาดนำอย่างดีเลยนะครับผมนี่ ติดคาดเป็นที่เรียบร้อยครับผม สิได้อัพราคาขึ้นมาแหน่จักหน่อยอยู่ดอก เพราะว่าไถวางคาดนี่ครับผม ไถวางคาดต้อง อย่างต่ำก็ต้องพุ้นละ ขึ้นไปประมาณจาก 250 ก็อยู่ประมาณจัก 320 หรือ 350 ก็สิได้อัพราคาขึ้นอีกจักหน่อยครับผม เพราะว่าไถวางคาดมัน เวลา โอ้ เอาจนสุดเลยเด้อ ริม ไปฮอดริมหนองสระเลย รุ่นนี้ก็สิเป็นเครื่องที่ 5 เด้อครับนี่ เครื่องที่ 5 แต่ว่าการสิ้นเปลืองน้ำมันก็ถือว่าบ่หลายครับผม เพราะว่าโดยเฉลี่ยแล้วก็ชั่วโมงหนึ่งก็น่าสิ 6 ถึง 7 ลิตรนี่ล่ะ ประมาณว่า บ่หลายครับผม ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันพอสมควรนะครับเนาะ ระวังเด้อ ระวังเด้อ ผ่าน ผ่านเลย ระวัง โอเค เฮาเฮ็ดหยังเฮาก็ต้องระวังครับ เพราะว่า โอเค ถอยหลังมาตั้งลำใหม่ ประมาณอีกสองคลองครับผม เดี๋ยวก็แล้วแหละ ฝากถึงเอฟซีนี่นะครับเด้อ ผู้ใดต้องการรถไถฟอร์ดครับผม ติดต่อทางอู่อาจารย์สุรศาสตร์นะครับเด้อ บ่ว่าสิเป็นเพลาเดียวสองเพลาก็มีครับผม เฮ็ดก็ตามใจลูกค้าครับผม แล้วแต่ลูกค้าเพิ่นงบน้อยงบหลาย บางคนอาจเพิ่นสิมีงบหลายก็จัดเต็มก็มี บางคนอาจสิงบน้อยก็เฮ็ดส่ำงบครับผม แต่ว่าอาจารย์เพิ่นส่งซุมื้อแล้วครับผม ช่วงนี้ ส่งรถส่งหยังทุกมื้อแล้วครับ เพราะว่าทางอู่อาจารย์เพิ่นก็อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม อยู่ร้อยเอ็ด อยู่อำเภอสุวรรณภูมิครับผม อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด อาจารย์เพิ่นได้ทำการ <coughs> เปิดร้าน ว่ามันแทบสิบ่มีมื้อหยุดพุ้นล่ะครับผม เพราะว่าลูกน้องเพิ่นก็ได้มาเฮ็ดงานทุกมื้อ โอ้ โอ้ น้องสะ มา เอา อีกข้อหนึ่งก็แล้วล่ะครับผม โอ้ ระวัง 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 ไปเลย ขากลับเก็บมาอีกข้อหนึ่งก็โอเคแล้วครับผม ภารกิจเฮาก็ถือว่าเสร็จสิ้นไปด้วยดีครับผมมื้อนี้ เอ้ย ขนาดเพลาเดียวก็ถือว่าคล่องตัวเด้เนาะครับเนาะ สำหรับคนผู้ที่ถนัดคืออาจารย์ใบที่ลาวถนัดรถไถฟอร์ดที่ก็ถือว่าคล่องตัวอยู่เด้ครับ ถอยหน้าถอยหลังสิลาวก็การเข้าเกียร์เข้าหยังลาวง่ายอยู่เด้ บ่ได้ยากคือคิดปานใดนะ เอ้ย จักหน่อยนี่คันฝนมารอบสองรอบสามนี่อยากหัวตัวครับนี่ คนนี่แย่งกันเลยล่ะครับ ไถนาหดหว่านข้าวกันกุ้มทีบเลย บางคนเพิ่นก็บ่มีเวลาเนาะครับเนาะ ไถเทื่อเดียวหว่านเอาเลยเด้อครับผม บางคนเพิ่นก็ไถนาหดครับ แล้วแต่ เอาแล้วแต่ความถนัดครับผม บางคนเพิ่นก็ไถหด บางคนก็บ่ไถหดเด้ ไถหว่านเอาเลย คันไถหว่านเลยนี่ หญ้ามันก็สิหลายแหน่จักหน่อย แต่ว่าคันไถหดมันก็หญ้ามันก็ตายครับผม ไถตากแดดไว้คือจั่งซี้ก็คือบ่ได้ เออ ระวัง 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 เออ พอแล้ว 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 ร่องสุดท้าย เก็บร่องกลาง เอารถออกไปเลยเด้อ เออ ครับ เรียบร้อยครับผม มาละ อาจารย์ใบเฮาเมือแล้วบาดนี้ ไปเลย โอ้ ไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่